โจทย์บอกอะไรมาในข้อนี้นะครับเขาบอกแบบนี้ลูกนะฮะก็บอกว่า 1 เลยนะครับเขาบอกว่ากำหนดนะครับให้ A เป็นก้อนนี้นะฮะ B เป็นก้อนนี้ C เป็นก้อนนี้นะครับ โจทย์อยากรู้ว่าก้อนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะครับคือเซตในข้อใดนะครับอ่ะทีนี้เพื่อขออนุญาตทวนบางอย่างนิดนึงกันก่อนนะครับ เวลาที่เราพูดถึงเซตเนี่ยนะครับหนูจะเห็นว่าเซตเนี่ยนะฮะมันเขียนได้ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นเซต A แบบนี้นะฮะ ต่อมาอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวที่เป็นการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขนะฮะเขาก็จะมีเงื่อนไขมาให้แบบนี้นะฮะเขาบอกว่าคำตอบเป็น x นะครับ โดยที่ x เนี่ยนะฮะเป็นจำนวนคี่นะครับที่มากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 8 นะครับ ทุกครั้งนะฮะเวลาที่เราเจอโจทย์นะครับ เขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขแบบนี้มาให้ สิ่งแรกเลยนะฮะที่เราต้องทำก็คือว่าต้องแปลงการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขอันนี้นะครับ ให้เป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะฮะเราจะสามารถแปลงยังไงนะครับ แล้วก็ดูว่าเอ้ย จำนวนคี่ ที่มากกว่า2นะครับคี่มากกว่า 2 คืออะไรลูกคี่มากกว่า 2 มีอะไรไหมฮะ อะไรมั้งลูกก็คือมี 3นะครับ มีอะไรอีกครับ มี5นะฮะมีอะไรอีกมี7นะครับ9ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่าเป็นจำนวนคี่ที่น้อยกว่า 8 แสดงว่าเวลาเพื่อนเห็นเซต B แบบนี้เพื่อแปลงได้แล้วนะฮะก็คือเป็น 3 5 แล้วก็ 7 นั่นเองเคลียร์นะครับอ่ะต่อมานะครับเขาบอกว่า C นะครับคำตอบของ C ก็คือเป็น x เช่นกันนะครับ โดยที่อะไรฮะโดยที่ x เนี่ยนะฮะสอดคล้องกับอะไรครับ สอดคล้องกับเงื่อนไขอันนี้ ตึ้งนะฮะโดยที่ n เนี่ยนะครับเป็นสมาชิกของ 1 2 3 หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าเราก็แค่แทนค่า n นะครับ แทนค่า n เป็นอะไรลูกก็คือแทนค่า n ไปในส่วนของตัวที่เป็น 1 ก็ดี 2 ก็ดี 3 ก็ดีนะครับ ในเงื่อนไขนี้นะครับอ่ะ อันแรกเลยนะครับ ถ้าสมมุตินะครับเพื่อแทนค่า n เป็น 1 กันก่อน ลองแทนค่าไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือเป็น3คูณ1 3คูณ1ก็คือ 3 ถูกไหมนะครับ ลบ2นะฮะ ก็คือเป็นอะไรลูกก็คือเป็น 1 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับได้แล้วนะฮะเซต C ตัวแรกนะครับ สมาชิกก็คือเป็น 1 นะครับอ่ะ ที่เหลือลองแทนค่าให้เพื่อนนิดนึงได้ไหมครับว่านี้ตอบอะไรนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อแทนเป็น2เนาะ3คูณ2เป็น6นะครับ6ลบ2ก็คือเป็น4นะครับ ถ้าเกิดเพื่อแทนค่าเป็น3 3คูณ3เป็น9นะครับ9ลบ2ก็คือเป็น7นั่นเองนะครับอ่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราทำแบบนี้นะฮะเราจะรู้ว่าเฮ้ย โจทย์ทุกอันเนี่ยนะฮะเขาเขียนแบบแจกแจงสมาชิกหมดแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเจอในห้องสอบแน่ๆเลยก็คือโจทย์เนี่ยให้มาเป็นแบบเงื่อนไขแน่ๆ step แรกที่ต้องทำก็คือให้เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นแบบแจกแจงสมาชิกนั่นเองนะครับเวลาที่เขาให้เนี่ยนะฮะเขาก็จะให้หลายเงื่อนไขมาซับซ้อนกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่เวลาที่เราดูนะลูกว่าเฮ้ย เราควรจะเริ่มทำตรงไหนกันก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือว่าหนูก็ดูกันว่าเฮ้ยโจทย์เนี่ยนะฮะมันอยู่ในวงเล็บหรือเปล่า อันไหนที่อยู่ในวงเล็บนะครับ เราจะเริ่มทำตรงที่ในวงเล็บกันก่อนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูกันว่าอะไรที่อยู่ในวงเล็บนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของตัวที่เป็น A union B นะฮะ ส่วนที่เป็นตัวของ A union B แสดงว่าเราต้องทำ A union B กันก่อน ถูกไหมโอเค union union นะครับ เกิดเพียเติมตาให้กับเขานิดหนึ่ง เติมตาแบบนี้เป็นหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งทุกคนเป็นหน้ายิ้มถูกไหมนะครับ ในกรณีที่เป็นหน้ายิ้มนะครับ ทวนนิดนึงนะหน้ายิ้มพี่บอกว่าเฮ้ยนี่ไง union หน้ายิ้มหน้ายิ้มก็คือเป็นใจดี ใจดีคือเอามาหมดเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับหน้ายิ้มหน้ายิ้มแบบนี้เนาะนะฮะหน้ายิ้มแบบนี้ก็จะกลายเป็นใจดีนะครับ ใจดีก็คือเอามาหมดเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเขียนนิดนึงนะลูกก็จะกลายเป็น A union B นะครับอ่ะใจดีใจดีแบบนี้นะฮะใจดีก็คือเอามาหมดเลยก็คือเอา A กับ B มาทั้งหมดเลยเนาะนะครับ A คืออะไรมั่งลูก A ก็คือเป็น 5 6 7 นะครับ B คืออะไรครับ B ก็คือ 3 5 7 นะครับ และอันไหนที่มันซ้ำกันเนี่ยเราเขียนรอบเดียวก็พอเนาะนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรมั่งเอ่ยเรียงจากน้อยไปมากก็คือเป็น 3 นะครับ เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น A union B นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เขาต้องการอะไร เขาต้องการ A union B เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เอามาหักออกด้วย 4 นะฮะ มาลบกับ 4 ลบกับ 4 นะครับเพิร์ดขอไฮไลท์อันนี้ให้หนูเห็นก่อนนิดนึงเนาะ A union B หมายความว่าก็คือมี A กับ B อยู่นะครับ ก็คือก้อนบนนั่นเอง อันนี้คือก้อน A union B เนาะ แล้วก็ลบออกกับอะไรครับ ลบออกกับ 4จำได้ไหม A ลบ B หมายความว่าอะไรครับ A ลบ B หมายความว่ามีอยู่ A หัก B ออกไป แสดงว่าเอา A เป็นที่ตั้ง เคลียร์นะ เอา A เป็นที่ตั้ง ดังนั้นนะครับ อันนี้นะฮะ A union B ลบออกด้วย 4 แสดงว่าเอาก้อนหน้าเป็นที่ตั้ง ก้อนหน้าคืออะไรครับ ก้อนหน้าก็คือเป็น A union B นะครับ ก็คือเป็น 3 5 6 7 อันนี้ขอเขียนช้าๆนะ ใครมองออกแล้วหนูคิดในใจได้เลยนะ นี่คือ A union B เอา A union B ไปที่ตั้ง เคลียร์นะ ลบออกด้วย 4 4 คืออะไรมั่งครับ 4 ก็คือเป็น 1 4 7 เพราะฉะนั้นครับในนี้ต้องลบออกด้วย 1 4 7 1 มีให้ลบไหมฮะ ไม่มีนะครับ 4 มีให้ลบไหมฮะ ไม่มี 7 มีให้ลบไหมเอ่ย มีนะครับ แสดงว่า 7 ยังคงเหลืออยู่ไหมฮะ ไม่เหลือแล้วนะครับ แสดงว่าก้อนนี้นั้นนะฮะคำตอบก็คือเป็นแค่ 3 5 และ 6 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงกับ choice ข้อ 4 นั่นเองนะครับ 3 5 6 เคลียร์นะ ตรงกับ choice ข้อ 4 นั่นเองนะครับ เคลียร์นะ โอเค หลายๆคนน่ะทำบรรทัดสุดท้ายนะครับ ผิดค่อนข้างบ่อยนะครับ อย่าลืมนะ ก้อนหน้าลบก้อนหลังเอาก้อนหน้าตั้งก่อนนะครับแล้วก็หักออกด้วยก้อนหลังนะครับแสดงว่าถ้าเกิดก้อนหน้าสมมุตินะก้อนหน้ามีสมาชิก4ตัว เมื่อลบเสร็จแล้วเนี่ยคำตอบมันจะเกิน4ตัวไหมลูกไม่คำตอบมันควรจะน้อยกว่า4ตัวหรือมากสุดก็เป็นได้แค่4ตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นก้อนหน้าลบก้อนหลังเคลียร์นะโอเค